สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะฮะ <laughs> จะนะฮะทำไม นะวันนี้ผมก็จะพา นะนะครับเพื่อนๆไปดูการแข่งขันตกหมึกหมึกไม่ใช่ปลานะปลาไม่มีหมึก <laughs> นะครับที่ Koh Kham นะจังหวัดชลบุรีนะก็เป็นครั้งแรกของผม <laughs> ที่จะไปแข่งขันตกหมึกนะและก็เป็นครั้งแรกของผู้จัดด้วย นะส่วนรายละเอียดนะครับว่าค่าใช้จ่ายยังไงนะครับกติกาเป็นไงของรางวัลมีอะไรบ้างแม่ตอนทำงานนี่ไม่อยากจะลุกนะตอนออกตกนี่โอ้โห ตื่นแต่ตี 4ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้เรียกว่าตลาดอะไรนะ ตลาดสดศรีรา
ตลาดสดศรีราชาตลาดสดศรีราชา ตี 5:30นะก็มาแวะกิน เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้มปลา
ข้าวต้มปลารวมมิตรนะ กับเจ๊
เจจือ
ร้านเจ๊จือนะที่ตลาดศรีราชานะครับเป็นข้าวต้มปลา รวมมิตรนะก็กุ้งปลาหมึกไข่
ใช่ หมึกกรอบ
หมึกหนวดอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะรวมมิตร 50 บาท
เออ ใช่เกี๊ยวปลา
นะ ก็นี่นะโปรคิงมากับโปรคิงเป็นผู้นำกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาที่จอดรถแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจอดรถที่ไหนนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
สวัสดีครับ
นะตอนนี้ก็หมดไป ค่าข้าวต้ม50นะน้ำมันก็ไม่เกี่ยวนะน้ำมันรถก็แล้วแต่ <laughs> ก็เดี๋ยวไปขึ้นเรืออีก50 บาทนะครับตลาดเทศบาลเมืองศรีราชา เขาจะมีงานวิ่งนะ วันนี้มาพอดีงานวิ่งเขาเลยนะเขาจะปิดถนนแล้ว <laughs> เดี๋ยวกูไปได้ไหมวะเนี่ย ถึงที่จอดแล้วนะครับซิกแซกไปซิกแซกมา เอ้ยนะ รถตุกๆนะหลังจากที่เราจอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่าจอดรถ150 บาท นะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ลงรถอะไรนะพี่
ฮะ
ชื่อลงรถ
ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อที่ซอย2ครับ
ซอย 2
ครับผม
นะ
ที่จอดรถซอย2
ที่จอดรถซอย 2ซอยชื่อซอย 2เหรอครับ
ครับผม
เขาก็เรียกรถ ตุกๆมาให้ บริการนะครับก็ค่าตุกๆไปท่าเรือจีรินเท่าไหร่ครับ
60 บาทครับ
60 บาทนะ
ขวาไว้
ครับ
นี่นะ <laughs> ติดงานวิ่ง นี่เรา เปลี่ยนใหม่ได้ไหมมาทำคลิปวิ่งนะ <laughs> ข้างหน้าเป็นนักวิ่งนะ
โอ้วิ่งฟิวมากเลย
อันนี้เขาวิ่งเพื่ออะไรครับ
อะไรวิ่งการกุศลวิ่งอะไรนี่แหละ
เป็นงานการกุศลเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าการแข่งขันตกหมึก ที่นี่กติกาแบบไหนยังไงคน เยอะแค่ไหนนะถ้าโชคดีก็เอาของรางวัลกลับบ้านนะ
เอาซะหน่อย
<laughs> หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะที่หนึ่งเขาเป็นสเตลล่านะ
เอา
ปี 2018 นะครับมูลค่า 28,000 นะ
ประมาณนั้นนะ
28,000 บาทที่ 2 จะเป็นสตาร์ดิกนะ 2,500 ราคา 6,000 กว่าบาทก็เดี๋ยวไปดูที่งานดีกว่านะครับถึงแล้วนะครับที่ Koh Kham ใหญ่ประมาณโมงครึ่งนะถือว่าเรือวิ่งเร็วมาก
ครับผมเรือ วิ่งเร็วครับ
นะเมื่อเขาวิ่งเร็วมาเพื่อให้เรามาคว้าแชมป์ใช่ไหม
อันนี้ให้มั่นใจนะ
ถึงตอนนี้โม้ไว้ก่อนนะ
โม้ไปก่อนโม้ไปก่อน
เดี๋ยวเวลาใกล้หมดเวลาไว้หน้าซีดทีหลังนี่ถือว่าน้ำเป็นไง จากประสบการณ์ที่มา78 ครั้ง
น้ำดีนะ ถือว่าดีแต่ว่ามันเดินเอื่อยหน่อยครับ
นะ บังถือให้คิงเป็นเจ้าถิ่นเลยนะวันนี้
ได้
เกาะนี้นี่คือทุกซอก
ซอก
เยี่ยวมาแล้วทุกซอก
เจ็บทุกซอก
<laughs> นี่นะผู้สนับสนุนนะ ก็ยังงงอยู่นะ <laughs> เปิดตามาอีกทีนึงถึงแล้วก็มาลงทะเบียน อันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่นอีกคนนึงใช่ไหมอยู่พัทยา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
จากพัทยาครับผม
พัทยานะส่งตัวแทนมาอีกคน
พัทยาน่าจะมาแค่สองคนนะครับ
สองคนนะ แต่ว่าไม่ได้แล้วแหละที่หนึ่งที่สองที่สามจองหมดแล้ว
ผมจองเตล่า
<laughs> งั้นบางเอาตาดิกนะ
<laughs> ไม่เอาสตาร์
ขายใช่ไหม
ขาย
นี่นะตัวละ50 บาทนะ ไม่แพงนะของแบรนด์นี้เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีเหยื่อให้3ตัว3ขนาดเลย นะของอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปุ๋ยกะ
อีกะ นะเป็นเหยื่อแบรนด์อีกะนะตัวไม่แพงนะตัว50 บาทมาเจอโปรด้วยนะแต่วันนี้โปรเยอะ <laughs> อินดี้เกิน นะเขาจะมีบัตรนะครับบัตรก็จะมีตัวเลข
มีใครมีคำถามอะไร
นะฮะก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ใช้เหยื่อของเขานะอีกะใช่ไหม 2.0 นะ ไม่แพงเลยนะตัวละ40 บาทนะครับ ก็ลองลงเลยนะ นะเดี๋ยวใช้เป็นสีแป๊ดๆเลย นะออกตัวแล้วนะบ่าย 3รู้กันนะครับ สรุปว่าเขาให้ถ่ายรูปทุกตัวนะ ที่มีลายนะ ก็ลงไปแล้วนะฮะไม้แรก
ตัวเดียววิ่งให้หมดหลอดเลยไอ้โจร โอ้ยลงเร็วมาก
งูเนาะปลาไล่กัดอยู่นู่นนะการวัดไซส์นะเขาให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปจับไซส์ตอนแจกรางวัลนะครับว่าไซส์ไหน นะเพื่อกันกักกันนะ <laughs> การลองจอดหมายแรกนะครับ ไม่โดน ขยับนะรอบวงเกาะนี้3 กิโลกว่าๆถามนะที่เขาจับ GPS นะ
น่าจะไม่พอคน
<laughs> แกดูกันยาวๆนะว่าจะได้หมึกมาวัดกันตอนไหนนะ เวลาเยอะมาก เพราะว่าคนที่มาเมื่อวานก็ว่าไม่ค่อยโดนนะ แต่วันนี้เห็นก็ว่าน้ำดีกว่าเมื่อวาน นะครับ ไปย้ายไปเรื่อย เขาก็ให้รายกลุ่มนะครับ ในการถ่ายรูปส่งนะฮะมีไม้บรรทัดให้นะฮะพร้อมกับเบอร์ แล้วเดี๋ยวก็ไป ตัดสินกันตรงนู้นนะฮะ ไปฮะขยับหมายที่3จริงๆแล้วไอ้ที่เดินผ่านมานะหมึกเพียบ <laughs> ไอ้ตรงที่เราจอดไม่กินนะ ถ้าดูแล้วมีลุ้นนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้จับง่ายนะ โอ้ที่เดินมานี่ยังไม่มีคนโดนเลยนะฝั่งที่เดินมานะครับ คน120คนต้องโดนนะต้องมีคนโดนอยู่แล้ว แกสเต็ปก็เหมือนเดิมนะ ใครมีจินตนาการในการกระดกกระดกกระดกยังไงก็ตามสัญชาตญาณเลยนะ เหมือนมีอะไรดึงเลยอ่ะแก ฮะ อยู่ดีมันดืดไปเลยอ่ะ เดินมา500กิโลเมตรมีคนวัดหมึกแล้ว นะประมาณ8 เซน โอ้ยลมตีขวา เปลี่ยนไปเรื่อยนะเดินมาน่าจะได้สักกิโลนึง <laughs> กิโลแล้วนะเห็นหมึกไป เห็นหมึกตัวเดียวนะที่วัดอยู่นะ ได้18ตัวแต่ว่าจับฉลากมาไม่โดนเรานี่ก็ไม่ได้รางวัลนะ ไม่ <laughs> มีความหมายนะ ขอตัวเดียวที่ว่ามันติดรางวัลนะ แต่ถ้าได้หลายตัวก็มีโอกาสนะที่เขาจะจับเลขมาตรงเรานะ โอ้โหเหาะ มา1 กิโลเมตรเจอนะได้วัดแล้วนะอะไรฮะ
เบนซ์ครับ
นะเบนซ์มาจากไหนครับ
อยู่ศรีชาครับ
สีชานะโอ้โหเป็นเด็กทะเลด้วยเลยต้องยอมโอ้ตัวนี้นี่ไซส์ได้ด้วยนะกี่เซนนะ เมื่อกี้กี่เซนได้
ก็ พอดีเลยมากเนี่ย
โอ้โห16 เซนกว่าด้วยหน่อยๆนะถ่ายรูปส่งไลน์ นะมีลุ้นนะตัวนี้ โยได้ 2.5
2.5 ครับไม้แรกเลย
2.5 โอ้ยไม้แรกด้วย
ครับ
ยอมเลย ผมขอวัดสักตัวได้ไหม ได้แล้วตัวหนึ่ง ไม้แรกนะไม้แรกตัวแรกได้เลยใช่ไหม หิน <laughs> ไม้แรกเป็นไงโดนเลยหิน <laughs> เห็นไหมฮะ <laughs> ลงไปน้ำกันเพียบเลยนะ สายลุยสายลุย นะไม่รู้ว่าโยติดหรือว่าฝูงมันอยู่ไกลนะ <laughs> นะพวกนี้น่าจะเป็นมืออาชีพนะ เดินลุยกันไปเลยนะ <laughs> ยอดไปเลย นะครับนี่ก็ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว นะ ก็มีวัดกันบ้างเล็กน้อยนะยังไม่ได้ ไม่น่าจะได้กันเยอะมากนะครับได้ตัวคนละตัวสองตัว นะมีลุ้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะมีหมึกตัวแรกกับเขาบ้างหรือเปล่า วันนี้ก็ถือว่าไม่จัดนะฮะ คือใครได้ตัวสองตัวนี่มีลุ้นเลย วันนี้นะจบบ่าย 3ส่วนผมนี่ขอให้มีช่างสักตัวหนึ่งนี่ก็ ชื่นใจแล้ว นะรอดแห้วหาหมึกปี 2019 ครั้งแรกในปีนี้เลยนะ มาตกหมึกนะ ก็รายละเอียดลอกคันนี่ก็มีแล้วนะครับในคลิปที่แล้ว วันนี้นี่ เดี๋ยวให้โดนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันกินสเต็ปไหนนะครับ ตอนนี้นี่ก็มั่วเลยนะ ยกหมั่งมุ้นหมั่งกอบ้างนะเจิกบ้างเคาะบ้าง <laughs> ยังไม่โดน นะ ชมวิวหลังเกาะนะ น้ำสวยนะ น้ำสวยน้ำใส แต่หมึกไม่แดก ลูกปลาเยอะนะว่าอยู่ทางนี้ ขอสักตัวหนึ่งนะเอาไปวัด เผื่อจะได้ลุ้นรางวัลกับเขา เฮ้ยโอเคแม่งโดนจริง
ระวังข้อมือนะ
เอาแล้วนะคิงโดนแล้วมีไซส์แล้วนี้เฮ้ย โอ้โหปล่อยไหมอ่ะ
อะไรมา
โอ้โห ซ้ำเลยมีพวก โอ้โหจะล่าใจ
สองตัวแล้วอย่างนี้
มีความหวังแล้วของหมู่บ้านตัวกี้น่าเป็นตัวได้รางวัลด้วยอ่ะ <laughs> จับไกลปะ
ตาไม่โยนใส่ ก็อยากจับ
เรียบร้อยนะความหวังหมู่บ้าน <laughs> ปล่อยเฉย โอ้โหตัวแรกของวันด้วย เละ น้าได้ตัวหนึ่งที่ผมยอมเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยโดนจริงเว้ย ไม้สองโดนเลย เนี่ย
เข้ากัน
มันคืออะไร
ตัวนี้ยาวกว่าอยู่ตัวนี้
มันคืออะไร
ตัวนี้ยาวกว่าอยู่ได้ตัวนี้
ได้เนี่ยแปด
7 8โอ้ได้อยู่8
เอ้ยเกินได้
ครับ
อันนี้ได้ลุ้น นะเกิน8นะ สู้ต่อไป เฮ้ยโดนแล้ว ไอ้นี่ไม่น่าวัดได้เลยนะ นี่หมึกใช่ไหมเนี่ย นะนี่หมึกใช่ไหมเนี่ย นี่นะไม่ได้ไซส์แน่นอน นี่นะ คือทุกคนเป็นพยานผมไม่แห้วแล้วนะผมไม่แห้วแล้วนะ
เหลือพี่คิงคนเดียวเลยแหละ
แต่ไซส์ไม่น่าได้นะตรงนี้ต้องปล่อยนะ เขาเอา8 เซนใช่ปะ โอ้ยนี่6เอง6เองนะ
16 เซนนะครับ ลองหงายให้ดูหน่อยครับ ยกให้ดูครับ
16 เซน
16 เซน เพราะฉะนั้นหมึกที่ใหญ่กว่า 16 เซนเนี่ยจะเป็นหมึกใหญ่
ได้รางวัล แต่เกิน 16 เป็นหมึกใหญ่นะครับ
16นะจับมาแล้วเป็น16นะครับใครที่ว่าวัดขนาดได้ 16 นะกี่คนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะหมึกใหญ่เหรอ
เราจะไล่รางวัลนะครับ จาก 16เซน
หมึกใหญ่นะรางวัลที่ได้มีอะไรบ้างครับ
มีนี่ครับแล้วก็ลอกสองตัว
ไม่มีนะไอ ที่ใส่นี่ลอก2 ตัวด้วย
แล้วก็คันหนึ่งคัน
คันหนึ่งคันนะอะไรฮะ
มอสครับ
อันดับที่ 8 นะครับหมายเลข 78 ครับ
น้ำมอสมาจากไหนครับ
ศรีราชาครับ
ศรีราชาโอ้เด็กตีนเน่ซ้อมบ่อย
ครับผม
แล้วก็ได้กี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวทั้งวันได้รางวัลหมึกใหญ่ด้วย
ตัวเดียวทั้งวันเลยครับ ครับผม
จบเลยสุดยอดไปเลยรางวัลที่3
<laughs> ที่สามครับบาง
ใช่ไหม
ที่สาม
ที่ 3การแข่งขันครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ ครั้งแรก
ได้หมึกกี่ตัววันนี้
สามตัว
3 ตัว
ครับสามตัวสี่รางวัล
ได้ที่ 3เลย ได้3 ตัว4 รางวัล
อ่า
โอ้
สี่รางวัล
โหหมานแท้ อันนี้ก็นะได้อีกคนหนึ่งนี่อันนี้รางวัลอะไรฮะ
มาในทีมเดียวกันครับ
ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
ทีมนี้มาจากไหนฮะ
ลง Fishing ครับ
โรง Fishing จาก
บ้านบึง
บ้านบึง
ครับ
ใช่
โอ้ซ้อมบ่อยนะ
นี่นะครับหัวหน้าทีมครับ
ประเทศบ้านบึงประเทศบ้านบึง
นี่หัวหน้าทีมไหนรางวัลหัวหน้าทีมอ่ะ
ครับนี่สองรางวัลครับสองรางวัล
รางวัลของหัวหน้าทีมด้วย
ลงมาอย่างนี้เลยหมดเลย
ทีมนี้สุดยอดได้ทุกคนเลยเนี่ยทีมเนี่ย
ครับผม
อันนี้ได้ที่2เหรอเฮ้ยตามทีมของบังเลยเนี่ย
ในที่สอง ทุกท่านเลยครับ E1
เฮ้ยเนี่ย
สองแล้วก็ที่สาม
ที่สองที่สาม
ที่สาม
จิวเวลรี่
อันนี้นาอะไรฮะที่สอง
นะครับ T9
ครับผมที่สองครับ
นาอะไรครับนาชื่ออะไรฮะ
บรอกโคลี่นะฮะ
ดอยครับ
นาดอยนะ
ดอยหมึงครับ
มาจากทีมเดียวกัน
ดอยหมึงทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันด้วย มาจากที่เดียวกันโอ้โหโรง Fishing
ประเทศบ้านบึง
สุดยอดเลยอันนี้หัวหน้าทีมชลบุรีโหซ้อมบ่อยนี่
บ้านบึงชลบุรี ครับผม
หมายเลขนะครับ108ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนะครับ
แก๊งเนี่ย แต่ตาดิกนี่บังจองมาแล้วนะตั้งแต่เช้าเนี่ย นะแต่วันนี้มาให้วันนี้มึงให้แล้วกัน
โอเคโอเคนี่ยังไม่ขอบคุณบางเขาอีก
เฮ้การหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
โอเคครับบางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 วันน้าอะไรครับ
นายุครับจากพัทยาครับผม
อายุนะ จากพัทยาว่างๆเดี๋ยวบังไปตกพัทยาชายฝั่งด้วยนะ
เดี๋ยวพา จอมเทียนครับผม
เดี๋ยวพาบังไปด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวบังไปจริงๆคือปกติไปเที่ยวบ่อยแถวพัทยา
ได้ครับ ได้ครับเจอกันครับ
แต่ว่าถ้ามีตัวอยู่แล้วนี่เราเป็นเพื่อนกันในเฟซปะ
ยังไม่เป็นครับ
ยังนะ
เดี๋ยวแอดไปครับผม
เดี๋ยว รู้เฟซใช่ปะ
รู้ครับ
เดี๋ยวทักไปจริงเพราะว่าเดี๋ยวผ่านไปแถวนั้นจะได้ชวนออกมาตก
ครับ
ชวนออกมาตกได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค
โอเคครับผมสวัสดีครับ
การหน้าเจอกันสวัสดีครับครับสโลนี้นะการแข่งขันตกหมึกนะคน120 คนนะครับของทางบริษัท World Tackle นะโดยเหยื่อตกหมึก เหยื่ออิกะนะก็ลองหาซื้อใช้ดูได้นะราคาไม่แพงติดหินเละเทะนะดึงขาดกระจุย <laughs> ไม่ค่อยเสียดาย นะวันนี้ก็ได้ไปตัวเดียวนะแต่ว่าไม่เข้าไซส์นะครับเพราะว่าไม่ได้วัดกับเขาแน่นอนจริงเป็นไงวันนี้
เฮ้วดีครับ รออะไรขึ้นเขา
<laughs>
ดู
เสียนะนี่เองพาผมเนี่ยพาผมมาแล้วก็ไม่ได้วัดกับเขาด้วยอ่ะแล้วตัวเองมาแห้วด้วยอ่ะ
เสีย ตัวจะได้วัดก็ความหวังของหมู่บ้านโอ้ยกไม่พ้นน้ำ
หลุด นะ ได้คนละทีนะมีโอกาสคนละทีคนละตัวไอ้กิงปล่อยไปตัวนั้นได้ไซส์ด้วยนะก็เสียดายไป
คนเยอะจัด
นะ ก็เป็นประสบการณ์นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะ ผมว่าถ้ามีจัดอย่างนี้บ่อยๆคือว่ามันดีนะมันช่วยส่งเสริมให้ สายตกของเรานะ เข้ามารวมตัวกันนะครับทำความรู้จักกัน นะฮะแต่ครั้งนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะก็ดีนะพูดถึงอ่ะถ้าว่าประสบความสำเร็จเกินไปมันเดี๋ยวมันสุดไง
ก็ โอเคครับ
<laughs> เป็นการปลอบใจตัวเองไม่มีอะไรนะ
มันก็ดีนะมันได้มารวมตัวกันอะไรกันทำกิจกรรม
นะคนที่แบบเพิ่งไม่เคยเจอกันก็มานั่งคุยกันพบปะแลกเปลี่ยน
บนโซเชียลก็ได้มาเห็นกันที่เนี่ยก็โอเค
นะวันนี้ ได้เห็นหน้าตาเป็นๆกันหลายคนเลยนะที่ทักทายกันอยู่ในโซเชียลนะครับวันนี้ก็คงลาไปก่อนโอกาสหน้านะ ไปที่ไหนเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ